สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ แม่นเหมือนจับวาง กองทัพยูเครนส่งเครื่องบินรบเทพ Mig-29 โจมตีด้วยขีปนาวุธนำวิถีใส่ฐานทหาร russia ในเมือง Begorod ของประเทศ russia เสียหายยับเยินเป็นผุยผง และกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพทำลายศูนย์วิจัยการบินและอวกาศของกองทัพ russia ภายในประเทศ russia เอง เสียหายยับเยินแตกกระจาย และสื่อนอกเผยเผด็จการคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือ เตรียมส่งทหารเกาหลีเหนือไปช่วย russia รบในสงครามยูเครนแล้ว เมื่อวันที่ 27 มิถุนายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพยูเครนผู้ปกป้องอธิปไตยและกองทัพ russia ผู้รุกรานหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนนะครับได้ใช้อาวุธหนักโจมตีฐานทหาร russia ในพื้นที่ของประเทศ russia ในเมือง Begorod เมืองที่ติดกับชายแดนยูเครนนะครับ โดยฉากการสู้รบนี้เป็นฉากการสู้รบที่กองทัพยูเครนรายงานไว้ว่าได้ส่งเครื่องบินรบเทพรุ่น Mig-29 นะครับของกองทัพยูเครนยิงขีปนาวุธนำวิถีนะครับรุ่น AASM 250 Hammer ที่ฝรั่งเศสจัดหามาให้ยูเครนสู้รบกับกองทัพ russia ของเผด็จการปูตินครับงานนี้กองทัพยูเครนก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับก็ได้ใช้เครื่องบินรบเทพ Mig-29 นะครับยิง AASM 250 Hammer ยิงขีปนาวุธดังกล่าวโจมตีใส่เป้าหมายในเขต Begorod ของประเทศ russia ในเมืองเนคอตทีวานะครับแคว้น Begorod ของ russia ที่ระบุว่าเป็นฐานที่มั่นของทหาร russia นะครับที่มีการเคลื่อนไหวในบ้านหลังดังกล่าวนะครับสุดท้ายก็เป็นเป้าโจมตีด้วยน้ำมือของ AASM 250 Hammer ของกองทัพยูเครนยิงจาก Mig-29 โจมตีได้อย่างแม่นยำนะครับตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กองทัพยูเครนถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับพี่น้องที่แสดงเห็นว่าสามารถเล่นงานฐานทหาร russia ได้อย่างแม่นยำนะครับแม่นเหมือนจับวางเลยทีเดียวส่งผลในงานนี้ถ้ามีทหาร russia อยู่ในฐานดังกล่าวนั้นดับสยองแน่นอนนะเพราะว่า ASM 250 Hammer ที่ฝรั่งเศสมอบให้ยูเครนนั้นก็ยิงได้อย่างแม่นยำนะครับพี่น้องโดนไปทีก็ร่างแตกกระจายเหมือนกันนะครับขนาดเหล็กขนาดหินขนาดปูนและหลังคาของฐานดังกล่าวนั้นแข็งขนาดนั้นนะครับร่างของทหาร russia คงจะแหลกละเอียดแหลกเหลวน่าดูนะครับพี่น้องซึ่งก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่าทำไม S-400 S-300 ที่ว่าเก่งนักเก่งหนาของ russia ที่เป็นขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานขั้นเทพของ russia นั้นทำไมไม่มาสกัด Mig-29 ของกองทัพยูเครนหรือแฮมเมอร์ของกองทัพยูเครนนะครับปล่อยให้ทหารยูเครนขับเครื่องบินรบเทพ Mig-29 มาโจมตีในดินแดนของประเทศ russia ที่เมือง Begorod ได้แบบนี้นะครับพี่น้องตามภาพวิดีโอที่เห็นที่กองทัพยูเครน รายงานไว้นะครับพี่น้องอาจจะลืมเสียบปลั๊กหรือเปล่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายแล้วถึงจะลืมเสียบปลั๊กหรือเสียบปลั๊กอยู่หรืออย่างไรก็ตามก็ทำให้ฐานทหารรัสเซียนั้นถูกทำลายย่อยยับไปเรียบร้อยแล้วด้วยลำมือของแฮมเมอร์ที่ยิงจาก Mig-29 ของยูเครนนะครับที่นักบินมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมากนะครับและไม่โดนโจมตีจากขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของรัสเซียด้วยนะครับพี่น้องยังสามารถบินได้อย่างคล่องแคล่วนะครับโจมตีสตึมสตึมใส่แบบนี้นะครับพี่น้องงานนี้ทำให้ S-300 S-400 ของกองทัพรัสเซียที่ว่าเก่งนักเก่งหนาอาจจะขายไม่ออกเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถูกกองทัพยูเครนใช้เครื่องบินรบ Mig-29 ที่เป็นเครื่องบินรบรุ่นเก่าแล้วนะครับพี่น้องสามารถโจมตีได้ถึงดินแดนของประเทศรัสเซียแบบนี้นะครับพี่น้องขายหน้าขายตาไปทั่วโลกเลยทีเดียวสำหรับ S-300 S-400 ถึงแม้ว่าจะเสียบปลั๊กหรือไม่เสียบปลั๊กก็ตามก็ไม่สามารถสกัดเครื่องบินรบเทพของกองทัพยูเครนได้แบบนี้นะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพยูเครนได้ส่งโดรนพลีชีพคามิกาเซ่บินไกลจากดินแดนของยูเครนมาโจมตีพื้นที่สำคัญทางทหารของกองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินนะครับที่หน่วยข่าวกรองของยูเครนสืบทราบมาว่ากองทัพรัสเซียของเผด็จการปูตินนั้นตั้งสถานที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับกองทัพรัสเซียไว้ตรงไหนบ้างนะครับพี่น้องและฉากการสู้รบนี้ก็เป็นฉากการสู้รบที่ระบุว่าโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนนั้นเข้าโจมตีโรงงานของกองทัพรัสเซียนะครับที่ระบุว่าเป็นโรงงานวิจัยเลสกินนะครับซึ่งผลิตยุทโธปกรณ์เคมีนะครับสำหรับอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของกองทัพรัสเซียตั้งอยู่ที่บริเวณนี้นะครับแต่สุดท้ายก็เป็นเป้าโจมตีของโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนแบบนี้นะครับพี่น้องซึ่งข่าวรายงานเพิ่มเติมว่ากองทัพยูเครนนั้นได้ส่งโดรนพลีชีพมาละแวกนี้จำนวน4ลำนะครับถูกยิงตกเหนือเมืองตะเวีย2ลำและเหนือมอสโก1ลำส่วนอีก1ลำนั้นก็บินมาโจมตีโรงงานวิจัยแห่งนี้ได้นะครับพี่น้องจนทำให้เกิดระเบิดและมีภาพวิดีโอที่ถ่ายจากประชาชนชาวรัสเซียลงบนโลกออนไลน์นะครับที่แสดงให้เห็นว่าโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนนั้นสามารถโจมตีโรงงานวิจัยเลสกินซึ่งใช้สร้างผลิตภัณฑ์เคมีสำหรับอุตสาหกรรมการบินและอวกาศของกองทัพรัสเซียตั้งอยู่ที่ตรงนี้นะครับพี่น้องสุดท้ายก็ไม่รอดนะครับถูกกองทัพยูเครนส่งโดรนพลีชีพราคาถูกมาโจมตีได้ถึงดินแดนของประเทศรัสเซียอีกแล้วนะครับไม่รู้ว่า S-400 S-300 หรือ Pantsir S-1 หรือขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานรุ่นอื่นๆของกองทัพรัสเซียทำอะไรอยู่นะครับปล่อยให้โดรนพลีชีพราคาถูกของกองทัพยูเครนมาทำลายโรงงานของกองทัพรัสเซียได้แบบนี้นะครับและสุดท้ายก็ทำให้เสียหายยับเยินซึ่งในข่าวก็ไม่ระบุนะครับว่าเสียหายไปเท่าไหร่แต่มีการระเบิดเกิดขึ้นแน่ๆที่โรงงานดังกล่าวนะครับงานนี้ทำให้ทหารรัสเซียหรือ คนที่เป็นบุคลากรของกองทัพ russia หลอนไปหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะตั้งอยู่ตรงไหนก็ตามก็จะมีโดรนพลีชีพของกองทัพยูเครนตามไปไล่ล่าแบบนี้นะครับส่งผลให้เจ้าหน้าที่ของกองทัพ russia ทั้งที่เป็นพลเรือนและทหารอยู่ยากแล้วนะครับพี่น้องเพราะว่าไม่ปลอดภัยในพื้นที่ของประเทศ russia เองแม้ว่า S-400 S-300 เทพของกองทัพ russia จะเสียบปลั๊กหรือไม่เสียบปลั๊กก็ตามก็ไม่สามารถสกัดโดรนพลีชีพจำนวนมหาศาลที่กองทัพยูเครนส่งมาโจมตีพื้นที่เกี่ยวกับทางทหารของกองทัพ russia ในประเทศ russia เองได้แบบนี้และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับรายงานไว้ว่าเผด็จการคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือนะครับพันธมิตรเพื่อนรักของเผด็จการ putin ผู้นำ russia จะช่วยเหลือกันในการสู้รบกับกองทัพยูเครนนะครับพี่น้องที่ข่าวสำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานไว้ว่าประธานาธิบดีคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนืออาจช่วยประธานาธิบดี putin แห่ง russia นะครับโดยการส่งหน่วยทหารช่างของกองทัพบกเกาหลีเหนือเข้าไปยังยูเครนนะครับ โดยทางกระทรวงกลาโหมอเมริกันได้ออกมาให้ความเห็นเกี่ยวกับข้อมูลถึงความเป็นไปได้ที่จะมีการส่งทหารเกาหลีเหนือไปยังยูเครนเพื่อทำการเข้าร่วมสงครามว่าเป็นบางสิ่งที่ต้องคอยจับตาดูโฆษกกลาโหมอเมริกันได้ให้สัมภาษณ์ว่าถ้าผมเป็นฝ่ายบริหารของกองทัพเกาหลีเหนือผมจะตั้งคำถามถึงตัวเลือกของผมที่จะส่งกองกำลังของผมไปเป็นปุ๋ยในสงครามที่ผิดกฎหมายที่รบกับยูเครนซึ่งข้อสมมติฐานเหล่านี้เป็นสิ่งที่พวกเราคอยจับตามองดูอยู่ เวลาจะเป็นคนบอกคิมจองอึนนั้นเต็มใจที่จะสละหน่วยรบของตัวเองเพื่อเอาใจ putin โดยการทำให้รัฐบาลของเขานั้นอ่อนแอลง เขาอาจจะช่วย putin ในการส่งทหารช่างไปที่สงครามในยูเครน กองทัพส่วนกลางของเกาหลีเหนือได้ประกาศว่าเกาหลีเหนือจะเข้าร่วมกับกองทัพ russia ได้เร็วที่สุดเดือนหน้าโดยทหารช่างจะถูกส่งไปยังโดเนตในฐานะส่วนหนึ่งของพันธมิตรระหว่างเกาหลีเหนือและ russia ก็เป็นข่าวที่รายงานจากสำนักข่าวต่างประเทศนะครับที่แปลได้ใจความคร่าวๆประมาณนี้นะครับที่เกาหลีเหนืออาจจะส่งทหารช่างไปช่วย russia รบกับยูเครนในยูเครนนะครับพี่น้องในภูมิภาคโดเนตซึ่งอาจจะได้เห็นปุ๋ยเกาหลีเหนือเพิ่มขึ้นนะครับที่ตอนนี้มีแค่ปุ๋ย russia ที่ทหาร russia ถูกปลิดชีพด้วยมือของทหารยูเครนจำนวนมากจากคำสั่งของเผด็จการ putin ทำให้ประเทศยูเครนได้รับปุ๋ยจำนวนมากและมางานนี้อาจจะได้ปุ๋ยเกาหลีเหนืออีกก็เป็นได้นะครับพี่น้องหากคิมจองอึนส่งทหารช่วย putin รบกับยูเครนนะครับพี่น้องก็ต้องคอยดูจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินได้ขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีมาต่อไปขอบคุณมากครับ